โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาว <laughs> ทุย โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีอดัมสมิธนะครับผมนะ วันนี้เราก็จะเดินทาง กับหอกันละนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับเดินทางคนเดียวครับกับบรรยากาศยามเย็นช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับผมนะ วันนี้อ่าเป็นวันวาเลนไทน์นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่มีแฟนก็ขอให้กระหน่ำจนสำใจนะครับ <laughs> ก็ คนไหนที่ยังโสดอยู่ก็ขอกับ ก็ขอให้อ่ามีความสุขกับน้องมือนะครับนะน้องมืออุ้มน้องอุ้มมือนะ <laughs> หยอกหยอกเล่นจ้าถ้า ใครมีแฟนแล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะครับผม อยู่จนโชคฟ้าดินสลายกันไปเลยถ้าใครมีแฟนนะส่วนใครโสดก็ขอให้มีแฟนเร็วๆนะครับ คืนนี้เย็นนี้ไปเลย นะ รถผมก็ยังไม่เสร็จเหมือนเดิมนะครับนะอินเทอร์เน็ตของผม ซึ่ง ลือไปลือมาไอ้ เป็นอะไรอย่างเหลือเกินทั้งอะไรอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยบอก ให้ช่างเขาช่างอองเดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้ นะ เดี๋ยวขึ้นเฟซไว้ให้นะช่างอองลีนะ ให้เขาจัดการหาอะไรเปลี่ยนนะครับใส่เปลี่ยนใส่ใส่ไหนไม่ดีถอดอันไหนไม่ดีถอดอันไหนดีถอดอันไหนดีทิ้งไปเลย เขาไม่ดีใส่ไปอ่ะช่างออง ช่างอองนี่อ่าเป็นคนที่ทำรถได้ดีเยี่ยมมากเลยนะครับผมนะทำให้รถดีกลายเป็นรถพังได้นะครับผม ซึ่งผมนี่ชื่นชอบเขาอย่างหนึ่งเลย นะทำให้รถดีกลายเป็นรถพังกลายเป็นเศษเหล็กได้ก็คือมันนี่แหละครับ <laughs> พูดดีๆกับมันมันไม่ทำรถให้ นะ หลายคนอาจสงสัยว่าช่างอองนั้นคือใคร ซึ่ง หลายคนอาจจะรู้ว่าช่างอองคือใครนะครับ ช่างอองนี่เป็น เพื่อนผมเองนะครับ เป็นเพื่อนที่เปิดร้านซ่อมนะครับซ่อมได้ทุกรุ่นตั้งแต่ ยามาฮ่า ฮอนด้า ฟาวา ดูคาติ นะ <laughs> ซ่อมได้หมดครับทุกรุ่นนะครับส่งอ่าอยากได้อะไรชิ้นไหนก็สามารถทักไปที่เฟซนี้ได้เดี๋ยวขึ้นมาให้ปุ๊บมาเอาดิเอออย่างนี้หันแล้วอย่างนี้หันละเออ สามารถทักไปหามันได้ซ่อมกันไหนกันไหนมีปัญหาอันนั้นอันนี้ได้ก็ ทักไปมันทักมันไปเออทักไปมันเออทุยทักมันไปนะครับผมนะ ก็คลิปผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ <laughs> ก็ส่วนมากก็แค่ขับรถ เป็นเป็นคลิป ขับรถส่วนมากนะครับช่องผมกลับมากลับมาขับรถแล้วจากการที่เรารีวิว นะก็จะพัฒนา จากรีวิวมาพัฒนากลายเป็นขับรถ นะ มีรถไหมครับดูมองซ้ายมองขวาไม่มีรถก็จวดเลย ไป โอ้ยมันช่างอืดอะไรอย่างนี้ ไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วจำไม่ครับจำไม่แล้วครับโอ้ยวิ่งวิ่งอยู่ร้อยกว่าจำไม่แล้วจำไม่แล้วจำไม่เลขศูนย์ละ เอาเฮฮาเฮฮากันไปนะครับ อ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับช่องอดัมสมิธนะครับผมนะชอบแฟนเพจอดัม ไบเกอร์ไทยแลนด์นะครับ ส่วนมาอดัมสมิธกับอดัมไบเกอร์ไทยแลนด์นี่เหมือนกันนะครับผมนะเป็นช่องเดียวกันนั่นแหละเออ เพจเพจเพจ ชั่วใหญ่พูดผิดลิ้นพัน ทั้งอ่า YouTube ทั้งเพจ Facebook ก็อดัมไบเกอร์นะครับ พิมพ์ภาษาไทยว่าอดัมสมิธก็น่าจะเจอแล้วมั้ง ก็น่าจะเจอครับคำว่าอดัมสมิธครับผม ส่วนเพจก็พิมพ์ไปว่าอดัมไบเกอร์ไทยแลนด์ทีเอชนะครับอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้ปั๊บหน้า ส่วนใครติดตาม Facebook ผมได้ขึ้นมาปั๊บหน้า เอาดีเออเอาดี ตัดต่อเองเหนื่อยเอง โอ้โหดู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 พี่เขาดูพี่เขาแซงดูพี่เขาแซงโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่ดูเลย โอ้น้าหมาอีลี่วะ อ่าใครที่สงสัยว่าผมคนจังหวัดไหนผมคนจังหวัดเลยนะครับ อำเภอวังสะพุงบ้านลาดนะครับตำบลโคกขมิ้นนะ ตามหาผมได้ถ้าใครอยากมาหาผมก็มาได้โลดมาโลด ส่วนผมเรียนสาขาอะไรสัดส่วน อ่า มันบอกขนาดนี้เลยเหรอวะไม่ต้องบอกขนาดนั้นหรอก นะครับ ผมอยู่จังหวัดเลยครับถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่จังหวัดอื่นเห็นผม หมวกสีเหลือง ลาย M slash นะครับเรานะ นะครับก็ทักทายกันได้นะครับผมไม่ไม่ยิงไม่อะไรเลย มีอะไรให้ช่วยผมจะช่วยนะครับ โอ้รถผมนี่แรงจริงๆนี่แบบบิดขึ้นคันเร่งนะนะขึ้นคันเร่งนะ บิดขึ้นคันเร่งนะนะเออถ้าบิดเต็มคันเร่งก็ปังโอ้โหไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า โอ้ รถคันอื่นวิ่งแซงนะ เออใครอยากให้ผมขับ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ของเพื่อนผมของท่านมาเศรษฐี นะว่าท่าแพนะนายฟิล์มนายฟิล์มบักฟิล์มบักฟิล์มท่านไทยโคราชมาอยู่ที่จังหวัดเลยนะใครอยากให้ผมขับก็ กดไลค์มาเยอะๆผมขอประมาณสัก สิบไลค์พอ สิบไลค์พอ นะครับ เม้นบวกหนึ่งบวกหนึ่งไม่ต้องเม้นมาก็ได้แล้วแต่นะ ผมขอแค่สิบไลค์พอสิบไลค์เท่านั้น อ่าผมไม่ขอเยอะหรอกครับไม่หวังเยอะ นะครับก็ หน้าผมจะทำคลิปขับรถ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์มัน มาบ้านผมเลยล่ะหนึ่งอาทิตย์เลยอะ ถ้าคลิปนี้ยอดแชร์ยอดไลค์ยอดการดูเยอะ โอเคผมจัดการให้ ซี อาร์ เอฟ สองห้าศูนย์ หนึ่งอาทิตย์เป็นของผม นะเหลือหนึ่งวันดี สองวันเลยละกันหนึ่งอาทิตย์มันนานไปเดี๋ยวมันคิดถึงรถมันเสีย มันยิ่งอยากบนอยากขายอยู่ ซี อาร์ เอฟ มันเนี่ย ก็จะจัดให้ โอ้พี่ อ่าก็จะจัดให้อย่างสะสมแบบยกล้อตีลังกาปีนเผาแบบเนี้ยเออตายเลยอ่ะเออ วันว่างๆตายแล้วไปไหนอ่ะเออ ไปละจ้า อ่าที่ผมก้มดูบ่อยๆไม่ใช่นะกลัวเกน้ำมันมันหมดกลัวน้ำมันหมดนะเพราะว่าเกนี่มันหลอกเกเจนี่มันหลอก เกน้ำมันผมหลอก ชอบขี้ตัวผมอ่ะเออ เห็นเต็มถังแบบนี้นะมันอยู่ประมาณสองลิตรได้นี่เออ จะอยู่ประมาณสองลิตรได้เนี่ยขี่ไม่ได้นานเดี๋ยวก็หมดเลยก็ได้เติมที่ปตทเนี่ย เออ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  นี่ผมเสี้ยนคันเร่งเลยนะเนี่ยปาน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 ก็เอ็มสแลนนี่โอ้ยบิดเอาแล้วหมอบแล้วป่ะเนี่ย เออนี่ผมเสี้ยน เสี้ยนมากเลย โคตรเสี้ยนเลยจังหวะนี้ แสงว่ะพี่เอาเปล่าแข่งกันเปล่าพี่หมอบแล้วนะพี่ หมอบแล้วนะหมอบแล้วนะหมอบแล้วนะโอ้พี่ไม่ทันผมเฮ้ยผมไม่ทันพี่ เป็นไรว่าพูดผิดผิดถูกถูก โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับใครอยากให้ผมขับเจ้า ซี อาร์ เอฟ ของท่านมหาเศรษฐี นะสองห้าศูนย์นะก็กดไลค์มาให้ถึงสิบไลค์แล้วกันเดี๋ยวผมจัดการให้ เป็นเวลาสองวันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็กราบลาไปก่อนครับ บ๊ายบายเจยูเกตกูดบาย